มาครับผม โอ้เล่นด้านข้างแล้วครับ ดันครับ เล่นด้านข้างมาเราดันกินเข้าไป เล่นด้านข้างก็ต้องกิน ดันครับผมกินเข้าไป แน่ มาเร็ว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  ดันขึ้นไปครับ สกัดเม็ดไว้ มาเลยโคน ไปครับผม ไปครับ เชื่อมครับผม อย่านะ หนึ่งตา เฮ้ยแทงเว้ย แทงมาแล้วก็ต้องหม่ำป่ะ อ่ะดูดิจะยังไงจะทิมป่ะ ทิมเปล่าพี่ทิมว่ะกินครับ เอาอะไรกินเอาม้ากินเปล่า อ๋อนึกว่าจะเอาม้ากิน เอาม้ากินแบบเปรี้ยวๆ อืม อ่ะบังไว้ก่อนครับ กินก่อนครับใจเย็น อืมเอาเม็ดกินอ่ะมาต่อเลยครับผม โอ้กินครับ อืมนึกว่าจะนั่นอ่ะลูกกรหนึ่งดอก หนีไปไหนครับ มันเป็นสเต็ปนะครับเอาบางไว้เฮ้ย กินเข้าไป หงายซะดีไหม อืมอยากจะล้วงลุกตรงกลางอ่ะลุกเลยครับ กินเข้าไป <laughs> รู้นี่หว่าแม่งรู้งาน รู้หวง รู้งานไว้เฮ้ย อ่าทำไร มาครับ เฮ้ยทำไรอ่ะไม่ป้องกันตรงนั้นแล้วเหรอง่ายนะ โอ้ต่อเว้ยเฮ้ยต่ออะไรเล่าไม่ต่อ อืมทำไรเหรอจ๊ะ มาไม่รีบหนีเตรียมโดนนะจ๊ะ เฮ้ยทำอะไรเนี่ยกินโคนเหรอ ถ้าเรากินลุกเนี่ยอืม กินลุกเขาน่าจะเอาขุนกินนะเอาผมลุกก่อนหนึ่งทีแล้วกันครับ ดูซิไปไหน นี่ไปตานั้น กินเข้าไปครับ กินเรือครับผม ดูตัวเปล่าหน้าว่าเจ้ากำลังจะโดนแล้วล่ะ เฮ้ยรู้งาน รู้งานนี่หว่า ขอสักฉึกหนึ่งแล้วกันนะครับขอสักฉึกหนึ่ง ลุกเข้าไปครับ ตัวบนตัวล่างอ่ะมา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 ขึ้นบนครับขึ้นบนขึ้นบน อืม เจ้าโดนแล้วล่ะหรือเปล่า ไม่โดนเว้ยเฮ้ยท่านผู้ชม เอ่อ อ่ะผมขอลองดู ลูกก้อนหนึ่งดอก ดูซิเอาเรือกินไหม เอาเรือกินนะครับดูหนึ่งดอกครับ โอ้เซ็งจอร์ดไม่ได้ว่ะอ่ะมันมากินเบี้ยตรงนี้เลยมา เอาละพอจังหวะตรงนั้นมันได้ อืมพอเรือเขาออกอยู่ห่างแล้วเราก็ขึ้นไปเหมือนเดิมครับ <laughs> เรืออยู่ห่างคุณแล้ว หนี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 มาฝั่งนี้หนีมาฝั่งนี้ อือฮึ หนึ่งตาเว้ย โอ้ยังทัน อ่ะมามามารูนี้มารูนี้ เฮ้ย อืม เขาเริ่มจะโต้ตอบเรากลับแล้วเว้ย แป๊บนึงนะถ้าผมกินชึบใช่ไหม กินมงกินมาไม่ทัน ถ้าผมกินชึบ แย่แล้วหนีครับ ลุกมาครับลุกมาเร็วครับ โอ้ เดี๋ยวโดนอะไรไหม ไม่โดนนี่หว่ากินดิครับ เฮ้ยต่อแล้วจ้ะ แป๊บนะท่านผู้ชม คำนวณแป๊บ อืมถ้าผมเอาโคนกินเบี้ยน่ะท่านผู้ชมว่าจะเกิดอะไรขึ้น โคนกินเบี้ยใช่ไหมอ่ะกรณีหนึ่งเขาเอาเรือกิน อืม นี่ครับ ว่าเขาน่าจะรำคาญมากๆอะแม่งเอ้ยเลยว่า แป๊บนะท่านผู้ชม ลุกหนึ่งทีครับ มาครับสองตัวครับ เผื่อเขาเปิดลูกผมผมจะได้มีตัวป้องกันเรือ นี่ครับ มาลุกได้นะครับลุกปะครับ มาลุกได้ครับลุกด้วยเว้ยเฮ้ย มาครับ แลกเรือปะครับแลกเรือปะครับ ตำแหน่งขุนแม่งสู่ไม่ดี เอาไงเพ่ แลกกันปะครับแลกกันปะครับ เฮ้ยเอาว่ะ อ่าเอาเว้ย มาครับ มาครับมาครับ อืมทำอะไรเนี่ย มาครับหนีตัวนี้ก็ได้ นี่ มาครับ แน่กินแล้วเว้ยกินลูกเข้าไป ลูกหนึ่งเท กินครับผม โดนเลยบอกว่าไม่โดนใช่ไหม มาครับ ยาวๆ ลุกหนึ่งทีครับ ไปครับผม อืมหนึ่งตา เฮ้ยมามาว่ะ มามาทำไม แย่เข้าไปครับ โอ้ไปป้องกันเว้ย อืม นึ่งตา นะครับ ตายป่าวะยัง ยังไม่ตาย ทำอะไรวะ แทงมา ไปหน่อย เฮ้ยให้กินมาเว้ย อ่ะอ้อมอ้อมนิดนึงอ้อมนิดนึง เดี๋ยวค่อยกินครับเดี๋ยวค่อยกินครับใจเย็นๆ <laughs> เขาต้องรีบเดินคุณนะครับ อ้าวไปเดินงั้นก็เสร็จดีครับ ไปเดินนั้นเสร็จเลยนะครับ ต้องรีบเอาเรือไปป้องกันขุนนั่นเอง เอ้า ให้ลุกเหรอลุกนะ อ้าว